สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา GIT Channel ขอต้อนรับทุกท่านคลิปนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง10บทเรียนที่จะทำให้คุณเก่งคน การเก่งคนคือการที่รู้จักคนถึงระดับจิตใจ รู้จักเข้าหาคน รู้จักใช้งานคนให้ถูกต้องกับงาน รู้จักชักจูงคนให้ไปในทิศทางที่เราต้องการ สรุปมาอย่างกระชับพร้อมยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพเพื่อนำไปปฏิบัติตามได้ง่าย เริ่มจากบทที่ 1 บุคลิกของคนที่เก่งคน 1. บุคลิกมีความเป็นมิตรและเปิดกว้าง ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีบุคลิกที่เป็นมิตรและเปิดกว้าง ซึ่งช่วยให้สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น ตัวอย่าง เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าที่มีบุคลิกเป็นมิตรและเปิดกว้างสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกสนใจและพึงพอใจในการใช้บริการ 2. บุคลิกมีความเชื่อมั่นและมั่นใจ ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง ซึ่งช่วยให้สามารถนำทีมงานและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง ผู้นำที่มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง สามารถนำทีมงานผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและสร้างแรงจูงใจให้กับสมาชิกในทีมได้ 3. บุคลิกมีความรับผิดชอบ ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีความรับผิดชอบสูง ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานได้อย่างมีความรับผิดชอบและเชื่อถือได้ ตัวอย่าง พนักงานที่มีความรับผิดชอบสูงจะทำงานได้อย่างมีความรับผิดชอบ และเชื่อถือได้ทำให้ผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานมั่นใจในความสามารถของเขา ต่อมาบทที่ 2 นิสัยของคนที่เก่งคน นิสัยที่ 1 นิสัยมีความอดทนและความเข้มแข็ง ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีนิสัยที่อดทนและเข้มแข็ง ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง นักธุรกิจที่มีนิสัยอดทนและเข้มแข็ง สามารถทำงานผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก และสร้างความสำเร็จในธุรกิจได้ นิสัยที่ 2 เป็นคนมีความเป็นกันเองและใจกว้าง ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีนิสัยที่เป็นกันเองและใจกว้าง ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ตัวอย่าง สมาชิกในทีมงานที่มีนิสัยเป็นกันเองและใจกว้าง สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน นิสัยที่ 3 เป็นคนมีความสนใจและฟังความคิดเห็น ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีนิสัยที่สนใจและฟังความคิดเห็นของคนอื่น ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าใจความต้องการและความคิดเห็นของคนอื่นได้ดีขึ้น ตัวอย่าง ผู้นำที่มีนิสัยสนใจและฟังความคิดเห็นของสมาชิก ในทีมสามารถเข้าใจความต้องการและความคิดเห็นของสมาชิก ในทีมได้ดีขึ้น และสามารถนำทีมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทที่ 3 การปฏิบัติของคนที่เก่งคน 1. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยให้สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง ผู้จัดการโครงการที่มีทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสามารถสื่อสารกับสมาชิก ในทีมและลูกค้าได้อย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงได้อย่างราบรื่น 2. การแก้ไขความขัดแย้ง ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีทักษะในการแก้ไขความขัดแย้ง ซึ่งช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหา และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ตัวอย่าง ผู้จัดการทีมงานที่มีทักษะในการแก้ไขความขัดแย้งสามารถแก้ไขปัญหา และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมงาน ได้ทำให้ทีมงานสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ความสำคัญ คนที่เก่งคนมักจะมีความสนใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ซึ่งช่วยให้สามารถปรับตัวและพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่าง นักธุรกิจที่มีความสนใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองสามารถปรับตัวและพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องทำให้สามารถสร้างความสำเร็จ ในธุรกิจได้ บทที่ 4 การทำงานเป็นทีม 1. การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความสำคัญ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมงาน ช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง ทีมงานที่มีความสัมพันธ์ที่ดีสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างผลงานที่ดีขึ้นได้ 2. การสื่อสารที่ดี ความสำคัญ การสื่อสารที่ดีในทีมงาน ช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหา และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง ทีมงานที่มีการสื่อสารที่ดี สามารถแก้ไขปัญหา และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การแก้ไขความขัดแย้ง ความสำคัญ การแก้ไขความขัดแย้งในทีมงาน ช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสงบสุข ตัวอย่าง ทีมงานที่สามารถแก้ไขความขัดแย้งสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสงบสุข และมีประสิทธิภาพ บทที่ 5 การเป็นผู้นำ 1. ความสำคัญของการเป็นผู้นำ ความสำคัญ การเป็นผู้นำที่ดีสำคัญต่อการนำทีมงานและสร้างแรงจูงใจให้กับสมาชิกในทีม ตัวอย่าง ผู้นำที่สามารถสร้างแรงจูงใจให้กับสมาชิกในทีมสามารถนำทีมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. คุณสมบัติของผู้นำที่ดี ความสำคัญ ผู้นำที่ดีควรมีคุณสมบัติที่ดีเช่น ความเชื่อมั่น ความรับผิดชอบ และความสนใจและฟังความคิดเห็น ตัวอย่าง ผู้นำที่มีความเชื่อมั่น ความรับผิดชอบ และความสนใจและฟังความคิดเห็น สามารถนำทีมงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ความสำคัญ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในทีมงาน ช่วยให้สมาชิกในทีมสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง ผู้นำที่สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในทีมงาน สามารถช่วยให้สมาชิกในทีมสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพ คำว่า เก่งคน ในความหมายตรงนี้หมายถึงความสามารถในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ซึ่งรวมถึงทักษะในการสื่อสารการเข้าใจความคิดเห็นและความต้องการของคนอื่น การแก้ไขความขัดแย้ง และการสร้างความไว้วางใจ และความร่วมมือคนที่เก่งคนมักจะมีบุคลิก และนิสัยที่ดี ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ สรุปคำว่า เก่งคน ในที่นี้คือ คนที่มี1ทักษะในการสื่อสาร คนที่เก่งคนมีทักษะในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งรวมถึงการฟังการสื่อสารที่ชัดเจน และการใช้ภาษาที่เหมาะสมกับสถานการณ์และบุคคลที่เกี่ยวข้อง 2. การเข้าใจความคิดเห็นและความต้องการของคนอื่น คนที่เก่งคนมีความสามารถในการเข้าใจความคิดเห็นและความต้องการของคนอื่น ซึ่งช่วยให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของคนอื่นได้อย่างเหมาะสม 3. การแก้ไขความขัดแย้ง คนที่เก่งคนมีทักษะในการแก้ไขความขัดแย้ง ซึ่งรวมถึงการหาทางออกที่เหมาะสม และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหลังจากความขัดแย้ง 4. การสร้างความไว้วางใจและความร่วมมือ คนที่เก่งคนมีความสามารถในการสร้างความไว้วางใจและความร่วมมือกับคนอื่น ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี้คือบุคลิกและนิสัยของคนที่เก่งคนมีดังนี้ 1. ความเป็นมิตรและเปิดกว้าง คนที่เก่งคนมักจะมีบุคลิกที่เป็นมิตรและเปิดกว้าง ซึ่งช่วยให้สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น 2. ความเชื่อมั่นและมั่นใจ คนที่เก่งคนมักจะมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง ซึ่งช่วยให้สามารถนำทีมงานและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ความรับผิดชอบ คนที่เก่งคนมักจะมีความรับผิดชอบสูง ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานได้อย่างมีความรับผิดชอบและเชื่อถือได้ 4. ความอดทนและความเข้มแข็ง คนที่เก่งคนมักจะมีนิสัยที่อดทนและเข้มแข็ง ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ความเป็นกันเองและใจกว้าง คนที่เก่งคนมักจะมีนิสัยที่เป็นกันเองและใจกว้าง ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี 6. ความสนใจและฟังความคิดเห็น คนที่เก่งคนมักจะมีนิสัยที่สนใจและฟังความคิดเห็นของคนอื่น ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าใจความต้องการและความคิดเห็นของคนอื่นได้ดีขึ้น ตัวอย่างของการปฏิบัติที่สามารถนำไปปรับใช้ 1. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ผู้จัดการโครงการที่มีทักษะการสื่อสาร ที่มีประสิทธิภาพสามารถสื่อสารกับสมาชิกในทีมและลูกค้าได้อย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงได้อย่างราบรื่น 2. การแก้ไขความขัดแย้ง ผู้จัดการทีมงานที่มีทักษะในการแก้ไขความขัดแย้งสามารถแก้ไขปัญหา และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมงาน ได้ทำให้ทีมงานสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. การเรียนรู้และพัฒนาตนเอง นักธุรกิจที่มีความสนใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองสามารถปรับตัวและพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องทำให้สามารถสร้างความสำเร็จในธุรกิจได้ สรุปคนที่เก่งคนมีทักษะและนิสัยที่ช่วยให้สามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ ซึ่งรวมถึงการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การเข้าใจความคิดเห็นและความต้องการของคนอื่น การแก้ไขความขัดแย้ง และการสร้างความไว้วางใจ และความร่วมมือคนที่เก่งคนมักจะมีบุคลิก และนิสัยที่ดี ซึ่งช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดู หากคุณชอบเรื่องราวการพัฒนาตัวเองและจิตวิทยา GIT Channel ว่าด้วยจิตวิทยา กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สั่งซื้อหนังสือได้ที่ลิงก์ใต้ Description